สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนักพัฒอบตนะครับคราวที่แล้วผมพูดถึงเรื่องการตัดแต่งเจ้า ต้นข่อย สิบห้า ทุก สิบห้า วันตอนนี้เริ่มแตกแล้วพอแตกแล้วเราต้องรีบตัดนะครับ เพื่อไม่ให้มันยาวอย่างนี้ครับพอยาวอย่างนี้แล้วมันจะไม่ มันจะไม่แตกเข้าไปในพุ่มเราต้องรีบตัดทันทีเลยนะครับ เพราะเราต้องการให้มันปิดรูต่างๆนะครับช่วงแรกๆนี้ต้องตัดทีนิดนึง นะครับ เพื่อให้เจ้ากิ่งข่อยที่มันแตกออกมาใหม่เนี่ยมันจะได้ แตกเข้าไปตามรูต่างๆให้มากขึ้นไม่ให้มันแตกยอดออกมา เพื่อเราต้องการจะอุดรูต่างๆพวกนี้นะครับ เราต้องขยันตัดนิดนึงช่วงแรก เราก็ตัดแต่งไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องการให้มันแตกออกเลยเราต้องการอุดรูต่างๆให้มัน อุดรูให้ได้ เดี๋ยวพอ มันเยอะเข้าแตกเรื่อยๆมันก็จะแตกเข้าไปข้างใน มันก็จะอุดรูให้เราทั้งหมด ต่อไปมันก็จะสวยเป็นพุ่มนะครับ ผมขยันตัดนิดนึงช่วงแรก การตัดแต่งกิ่งไม้นั้นไม่มีคำว่าผิดนะครับ เพราะว่าผิด เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่เราก็แต่งได้อีกครับ ฝากไว้ไม่ต้องกลัวมันจะเสีย เสียอย่างเดียวคือเราไม่ตัด ถ้าเราตัดไม่มีคำว่าเสีย วิธีการตัดสไลด์ลงด้านด้านล่างนะครับ เราต้อง คว่ำกรรไกรลงอย่างนี้นะครับ ตัดอย่างนี้ เราก็จะได้รูปทรงที่เราต้องการ เป็นไงครับ รูปทรง สวยพอใช้ได้ไหม แผ่นไป ให้ดูรูปโอเคนะ ฝากไว้เลยนะครับ ถ้าสิ่งที่ผมทำคิดว่าดีมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ